งานออสเตรเลียเปิดรับสมัครแล้วผ่านบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยหยุดอย่าไปสนใจอย่าส่งข้อความไปสอบถามรายละเอียดการรับสมัครงานเพราะท่านจะโดนหลอกล้านเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวสารมาแจ้งเตือนพี่น้องแรงงานไทยที่สนใจไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลียกันนะครับทุกครั้งที่รัฐบาลไทยมีข่าวว่าไปเจรจาพูดคุยกับทางรัฐบาลออสเตรเลียในงานเกษตร ที่ออสเตรเลียนะครับก็มิจฉาชีพก็จะทำงานกันทันทีเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นฤดูกาลที่เขาจะหาเงินได้นะครับจะหลอกลวงเราได้นะครับซึ่งเพจกรมการจัดหางานได้แจ้งเตือนบนหน้าเพจเลยนะครับว่า เตือนภัยมิจฉาชีพปลอมใบอนุญาตจัดหางานรับสมัครงาน ไปทำงานที่ออสเตรเลียนะครับโดยมีเพจ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นเพจไหนแล้วก็ปั๊มคำว่าข่าวปลอมเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นบริษัทจัดหางานฟาร์มออสเตรเลียนะครับ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งจุดหก หมื่นคนเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดข่าวกันนะครับว่าทาง กรมการจัดหางานแจ้งเตือนอย่างไรบ้างนะครับกรมการจัดหางานแฉบริษัทจัดหางานเก๊ปลอมใบอนุญาตจัดหางานโชว์รูปปลัดแรงงานสร้างความน่าเชื่อถือ อธิบดีกรมการจัดหางานนายสมชายมรกตศรีวรรณเปิดเผยว่าปัจจุบันมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นช่องทางหลอกลวงคนหางานเป็นจำนวนมากกรมการจัดหางานจึงใช้มาตรการตรวจสอบเฝ้าระวังเพจปลอมที่มีการประกาศรับสมัครคนหางานต่างประเทศอย่างเข้มงวดล่าสุดพบการใช้เพจ Facebook ชักชวนคนไปทำงานฟาร์มประเทศออสเตรเลียและประเทศอื่นๆโดยใช้ชื่อเพจว่าบริษัทจัดหางานฟาร์มออสเตรเลียซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเพจดังกล่าวแอบอ้างชื่อบริษัทจัดหางานที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแห่งหนึ่งในการรับสมัครคนไปทำงานต่างประเทศโดยมีการปลอมใบอนุญาตจัดหางานพร้อมแสดงรูปภาพปลัดกระทรวงแรงงานนายไพโรจน์โชติเกษียรใบทะเบียนพาณิชย์ใบสำคัญที่จะแสดงว่าเป็นได้รับอนุญาตให้จัดส่งแรงงานไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะครับทางกรมการจัดหางานจึงขอเตือนนะครับคนหางานหากพบเห็นการชักชวนรับสมัครงานเพจดังกล่าวนะครับบนสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram Twitter YouTube เป็นต้นโปรดอย่าหลงเชื่อเพราะอาจจะถูกหลอกให้เสียค่าใช้จ่ายในการสมัครงานแต่ไม่มีงานรองรับจริงนะครับไม่ได้เดินทางไปตามทำงานต่างประเทศจริงหรือแม้กระทั่ง ท่านจะได้เดินทางไปก็ตามนะครับ ก็จะถูกนายหน้าลอยแพไปที่ต่างประเทศนะครับ นายสมชายได้กล่าวว่าเบื้องต้นกรมการจัดหางานได้มีหนังสือนะครับแจ้งไปกองบัญชาการตำรวจสืบสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเพื่อเอาผิดและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนของบริษัทจัดหางานที่ถูกแอบอ้างได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจเพชรเกษมเพื่อดำเนินการกับผู้แอบอ้างแล้ว หากท่านรู้ตัวว่าถูกหลอกกรณีดังกล่าวสามารถรวบรวมหลักฐานนะครับ เพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจได้นะครับทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติจัดหางานนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การโฆษณาการจัดหางานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจะมีความผิดและต้องระวางโทษจำคุกสามปีหรือไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและผู้ใดหลอกลวงผู้อื่นว่าสามารถหางานหรือส่งไปฝึกงานในต่างประเทศได้ ก็จะถูกนะครับดำเนินคดีอาญานะครับต้องโทษระหว่างจำคุก สามถึงสิบ ปีนะครับและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะสรุปนะครับเพจบริษัทจัดหางานฟาร์มออสเตรเลียนะครับกรมการจัดหางานได้แจ้งเตือนว่าเป็นเพจปลอมนะครับและมีการอ้างถึงบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายของจริงด้วยนะครับบริษัทจริงๆเลยเขาโดนแอบอ้างนะครับอาพอดีทางกรมการจัดหางานไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับผมก็เลยปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้บริษัทจัดหางานนั้นเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจไปทำงาน ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะครับ เวลาไปเจอบนสื่อสังคมโซเชียลนะครับให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่ามันมีการแอบอ้างบริษัทจัดหางานจริงนะครับในเคสนี้นะครับผมไปเจอรูปนี้มาซึ่งเป็นรูปที่เห็นได้ว่าทาง เพจบริษัทจัดหางานฟาร์มออสเตรเลียเนี่ย ได้ซื้อโฆษณาบน Facebook นะครับ จะเห็นคำว่าได้รับการสนับสนุนนะครับ ตำแหน่งงานมันดูน่าสนใจมากเลยนะครับเช่นงานภาคสวนเกษตรนะครับงานภาคโรงงานนะครับไม่ใช้วุฒิด้วยนะครับและค่าแรงแรงมากนะครับชั่วโมงละ หกเจ็ดร้อย ซึ่งซึ่งสูงมากนะครับก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับมันมีเยอะและเพจนี้ยังดำเนินการปลอมใบอนุญาตจัดหางานด้วยนะครับซึ่งไม่เนียนเลยต้องบอกเลยนะครับไปอ้างชื่อถึงท่านไพโรจน์โชติเกษียรซึ่งปัจจุบันท่านเป็นปลัดกระทรวงแรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผู้รับอนุญาตชื่อท่านไพโรจน์ผู้อนุญาตนะครับซึ่งเป็นนายทะเบียนกลางซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ก็เป็นท่านไพโรจน์อีกนะครับซึ่งสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับ จริงๆแล้วถ้าเรานะครับมีสติในการพิจารณาเอกสารที่เขาเอามาหลอกลวงเรานะครับเราจะเห็นข้อพิรุธหลายอย่างเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับก่อนจะหลงเชื่ออะไรใช้สติใช้วิจารณญาณในการดูเอกสารนิดนึงนะครับ บางทีเขาก็ไม่ได้ทำเนียนอะไรเลยนะครับหลอกง่ายๆเลยนะครับแต่พวกเราก็ไปหลงเชื่อกันนะครับแล้วงานออสเตรเลียนะครับตกลงว่าไงนะครับต้องบอกว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับได้มีการเดินทางไปที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำโดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับนำผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะท่านไพโรจน์โชติเกษียรปลัดกระทรวงแรงงานนะครับท่านสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับได้ไปเจรจาพูดคุยนะครับกับ ทางรัฐบาลออสเตรเลียนะครับคุยหลายๆฝ่ายเลยนะครับทั้งผู้ประกอบการนะครับตัวแทนของรัฐบาลนะครับแล้วก็ทางฝ่ายค้านนะครับ สรุปแล้วนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับก็จะเป็น ระดับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดการ หากจะมีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลียนะครับจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับและความเป็นไปได้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็ยังตอบไม่ได้นะตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการไปพูดคุยเจรจาระดับผู้บริหารละกันนะครับเดี๋ยวในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็จะมาพูดถึงรายละเอียดอีกทีนะครับก็หวังว่าคงจะมีข่าวดีเร็วๆวันนี้นะครับการที่มีข่าวรับสมัครออสเตรเลียตอนนี้ทั้งหมดนะถ้าเป็นงานเกษตรงานโรงงานงานแพ็คของนะครับ เป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ต้องไปเชื่อนะครับว่าจะมีเพจไหนนะครับเว็บไหนนะครับสื่อโซเชียลนะครับช่องทาง ไลน์ TikTok YouTube นะครับทุกที่นะครับหากมีการรับสมัครงานออสเตรเลียเกี่ยวกับงานเกษตรหรืองานแพ็คของนะครับหลอกลวงเราทั้งหมดเลยนะครับหากคุณได้เห็นคำว่าได้รับการสนับสนุนให้เชื่อไว้ก่อนนะครับว่ามีการหลอกลวงจริงๆแล้วมีทั้งออสเตรเลียเกาหลีนะครับที่มีการหลอกลวงนะครับเพราะฉะนั้นเห็นคำว่าได้รับการสนับสนุนให้เชื่อไว้ก่อนว่าหลอกลวงอย่างแน่นอนนะครับจะเห็นได้ว่ามันเยอะมากนะครับผมก็เตือนบ่อยมากไม่รู้จะเตือนยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนระวังนะครับและก็ไม่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ หากคุณสนใจที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับแนะนำนะครับไปที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับจะมีไอคอนประกาศรับสมัครงานอยู่มีงานตำแหน่งที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ได้รับอนุญาตแบบถูกต้องตามกฎหมายอยู่ที่นั่นท่านไปดูตรงนั้นนะครับรับรองว่าท่านไม่หลอกไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับไปให้เยอะๆนะครับโดยเฉพาะการแชร์แชร์ไปให้เยอะๆด้วยนะครับ มันจะได้ไม่มี เหยื่อที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมากไปกว่านี้นะครับปีที่แล้วผมได้ทราบข่าวว่าวงเงินเป็นสิบ สิบล้านเลยก็ไม่อยากให้ใครมาเสียเงินนะครับเราก็ลำบากอยู่แล้วการที่เราไปทำงานต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าฐานะครอบครัวเราก็ลำบากอยู่แล้วเราต้องการเงินทองมานะครับเพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัวเนาะแต่สุดท้ายไปโดนมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับเรายิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับ มีสติกันนิดนึงนะครับพิจารณาเอกสารที่เขานำเสนอถ้าเป็นไปได้อย่าสมัครงานบนเฟซบน ไลน์ หรือ TikTok YouTube อะไรต่างๆนะครับให้ไปที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยแล้วก็ไปดูว่าเขาประกาศรับสมัครงานอะไรบ้างตรงนั้นงานถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กันเสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ